โอวาทของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต แห่งวัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ท่านมีชีวิตอยู่ ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โอวาทของท่าน ที่สั่งสอนสานุศิษย์นั้น มีมากมายนัก ต่างกรรมต่างวาระ แต่ณที่นี้ จักนำส่วนหนึ่ง มากล่าวสั้นๆ เพื่อเป็นข้อคิดและแนวปฏิบัติ การบำรุงรักษาสิ่งใดๆในโลก การบำรุงรักษาตน คือใจ เป็นเยี่ยม จุดที่เยี่ยมยอดของโลก คือใจ ควรบำรุงรักษาด้วยดี ได้ใจแล้ว คือได้ธรรม เห็นใจแล้ว คือเห็นธรรม รู้ใจแล้ว คือรู้ธรรมทั้งมวล ถึงใจตนแล้ว คือถึงพระนิพพาน ใจนี้ คือสมบัติอันล้ำค่า จึงไม่ควรอย่างยิ่ง ที่จะมองข้ามไป คนพลาดใจคือคนที่ไม่สนใจปฏิบัติต่อดวงใจดวงวิเศษในร่างกายนี้ แม้จะเกิดสักร้อยชาติพันชาติ ก็คือผู้เกิดพลาดอยู่นั่นเอง ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท จะแยกจากกันไม่ได้ หนังเนื้อเอ็นกระดูก ต้องอิงอาศัยกันอยู่ฉันใดก็ดี ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ก็อาศัยกันอยู่อย่างนั้น สัทธรรมสามอย่างนี้ จะแยกจากกันไม่ได้เลย ไม่ว่าทำส่วนใด ถ้าสำคัญตนว่าเสวย เป็นอันผิดทั้งนั้น ติดดีเนี่ย แก้ยากกว่าติดชั่วเสียอีก